สวัสดีตอนบ่าย บ่าย ครับ คุณผู้ชมชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอว แอลก็อายุหกสิบบ่ได้แอวฟังตายแล้วนะครับ การเดินทางของลุงแหวงวันนี้เป็นวันแรกเนาะ ก็จะกำลังจะ จุดหมายปลายทางของคืนนี้ว่าคืนนี้ก็กะว่าจะไปนอนที่ เขาพญาเดินธง จุดชมวิวเขาพญาเดินธงแถวลพบุรีนะครับ และแล้วลุงลุงแหวงก็วาบ มาถึงทางขึ้น เขาพญาเดินธงแล้วนะครับเขาพญาเดินธงอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ลุงแหวงก็วาบมา ใกล้จะถึงแล้วครับ ต้องหาเสบียงแล้วครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่เขาพญาเดินธง ไปครับ คุณผู้ชม ดูซิว่าทางจะชันแค่ไหน ทางชันไม่กลัวเท่าไหร่ขอให้ ไม่ใช่ทาง เอนดูโรแล้วกัน <laughs> ทางดำตลอด ไม่มีปัญหาโอ้ย เกือบไป โอ้ลืมลืม ลืมไข่ลืมไข่ ไข่จะแตกเอาสิ ไปต่อครับท่านผู้ชม หนทางสบายครับไม่ชันเท่าไหร่ ไปแบบสบายสบาย และชมวิวข้างทางเมื่อกี้นิดหน่อย เพราะเรา ถึงที่หมายแล้วเราไม่ต้องรีบ นอนแล้ว นี้ โอ้โหเป็นยังไง ล้มเหรอ โอ้เอ๊ะ มายังไงถึงได้ล้ม
ปีนขอบ
อ๋อลงไปข้างล่างเหรอ ขึ้นมาเลยล้มเลย โอ้ ฮะ
ก็ดีไม่เป็นไร
เออ มายังไงเนาะ ฮะ ยังไม่เคยมาเหมือนกันครับ เอาลงไปยังไงอ่ะ อ๋อ
มันคงจะปีนนี่ไง
หมายนั่นผมหมายถึงว่า มาอยู่ดีๆแล้วลงมาทำไมตรงนี้
มัน มันคงจะ แวบลงมาเนี่ย
เหรอ อ๋อหรือว่าจะวูบ
ไปไปไป
<laughs> หรือว่ามัวแต่มองมองวิวข้างทางหรือเปล่า สงสัยจะเพลิน นั่นแหละ ครับ อ่าใช่ สงสัยจะเพลินมองข้างทางละมั้งเนี่ย <laughs> ดีแต่ว่ารถไม่ไม่เร็วก็เลยไม่เป็นอะไรมาก
ใช่ขี่ช้าๆ
ครับขี่ช้าๆ
นี่ไปไปไกลไหม
<laughs> ก็ไม่น่าจะไกลสักสองสามโลเนี่ยมั้งนี่นี่ก็ถึง
อ๋อนี่ถึงที่จอดรถ
ถึงไอ้นี่แล้วเนี่ยด่านแล้วน่ะ ไปไป <laughs> แข็งแรงดีอยู่มั้งอันนี้เนาะอ๋อ โยกนิดหน่อย อืม ต้องปรับปรุงที่จับที่แรกใหม่ละมันโยกด้วยมันทำให้โยกอ่ะ มันทำให้โยกอ่ะมันเลยเวลาเรานั่นมันเลย
เนี่ยมัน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 เนี่ยมันปีนลงไปเนี่ย
ใช่
พอปีนลงไปที่พอลงไปเงี้ย
ครับ
มันจะปีนขึ้น
พอเราจะขึ้นขอบไง
มามัน
เลยเป๋เลย มาครับ <laughs> สองผัวเมีย ขึ้นมาดีๆรถล้ม สงสัยวันนี้เราจะ วันนี้สงสัยวันนี้เราจะสองเต็นท์ <laughs> เอาตรงนู้นก็มีเหรอ อ๋อมีอยู่นี่ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม จุดชมวิวเขาพระยาเดินธง เห็นทางรถไฟ น้ำไม่เยอะนะ ถ้าน้ำเยอะนี่ท่วมเกือบจะท่วมทางรถไฟแล้ว สี่โมงพอดี
ไอ้ทางรถไฟลอยน้ำ
นี่ไงเนี่ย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  ซ้ายมือเราเนี่ย ตรงนี้แหละ ทีนี้มัน
อ๋อมองเห็นนี่นะ
หน้าตรงนี้แหละ
เนี่ยนะ
ครับทีนี้น้ำมัน น้ำมันไม่เยอะไงเรายังเห็นตอม่อเห็นเสาอยู่
เออนะนี่นะ
ครับ ถ้าน้ำเยอะเราจะไม่เห็นแล้วเราจะเห็นแล้ว
โอ้ยผมนึกว่ามันมันวิ่งไปล็อกไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ตั้ง ไม่ใช่ มันไม่ได้เลาะมันไม่ได้วิ่งผ่านกลางน้ำไป
มัน
แค่
มันเลาะๆห่างๆนะ
ครับเฉียดเฉียดแล้ว ถ้าถ้าช่วงน้ำเยอะมันก็เหมือนกับอยู่กลางน้ำแหละ แต่นี่น้ำมันไม่เยอะเฉย
เขาพระยาเดินธง จังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลเขาพระยาเดินธง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชม อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ด้านบนมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่ โดยบริเวณจุดชมวิวจะเป็น แนวหน้าผาที่ประดิษฐานพระพุทธรูป หันหน้าออกสู่จุดชมวิวนะครับ ข้างหน้าจะมองเห็นท้องทุ่งนาแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และทางรถไฟลอยน้ำอันเลื่องชื่อนะครับท่านผู้ชม แบบ แบบว่าวิว สุด ลูกหูลูกตาแบบกว้างไกล งดงามเกินคำบรรยาย แถมวันไหนที่ อากาศเป็นใจก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยครับ บนยอดเขาไม่มีที่พักนะครับ แต่ว่าสามารถกางเต็นท์ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตจาก สำนักสงฆ์หรือว่าทางเทศบาลนะครับ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวก ภายในสำนักสงฆ์ครับ แบบว่ามีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้ใช้ได้ โดยจะมีตู้รับบริจาคอยู่ที่ห้องน้ำครับ บางวันก็จะมีร้านค้าขึ้นมาขายอาหารในช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่เราเตรียมขึ้นไปเองจะดีที่สุดครับ เพราะว่าขนาดวันที่ลุงแหวงไปก็ ร้านค้าไม่ได้เปิดเลยครับ จะมีไฟฟ้าส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ ให้ที่ลานกางเต็นท์ ได้หลายจุดเหมือนกันครับ